สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Dynamic Stretching สำหรับ Dynamic Stretching นั้นจะเป็นการยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหวร่างกาย โดยจะแตกต่างจาก Static Stretching ซึ่ง Static Stretching นั้นจะเป็นการยืดเหยียดแบบค้างไว้ แต่ Dynamic Stretching จะเป็นการยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหวแบบเป็นจังหวะ โดย Dynamic Stretching นั้นมีจุดมุ่งเน้นคือต้องการเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายก่อนที่จะเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆ โดยจะเป็นการเพิ่มความร้อนให้ร่างกายเพื่อคลายกล้ามเนื้อ และเปิดระบบไหลเวียนโลหิตเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดี และท่าทางจะมีแบบไหนบ้าง หลักการจะมียังไง จะต้องทำแบบไหน เดี๋ยววันนี้กลุ่มของผมจะมาแสดงให้ดูครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำท่าทางให้ดู โดย Dynamic Stretching นั้นจะมีการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่และเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ โดยอย่างแรกเราจะมาทำท่าเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ก่อน จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ท่าแรก
ท่าแรก
กางแขนบิดลำตัว เตรียมทำห้ายก
ห้ายก
เริ่มหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวัง หยุด ตรงทำท่าต่อไป สลับแขน เตรียมทำห้ายก
ห้ายก
เริ่มหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวัง หยุด ตรงทำท่าต่อไป เอนตัวทางข้าง เตรียมทำห้ายก
ห้ายก
เริ่มหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวัง หยุด ตรงทำท่าต่อไป หมุนแขน เตรียมทำ ห้ายก
ห้ายก
เริ่ม หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวังหยุด ตรงทำ ท่าต่อไป แตะสลับ เตรียมทำ ห้ายก
ห้ายก
เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองระวัง หยุด ตรงทำ เอาละครับเมื่อกี้เป็นท่าในส่วนของช่วงบนแล้วต่อไปเราจะมาทำท่าในส่วนของช่วงล่างกันนะครับจะมีท่าอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ท่าแรก เตะเท้าไปด้านหน้า ห้ายก เริ่ม หนึ่ง สองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวังหยุด ท่าต่อไป ยกเข่าสูง ห้ายก เริ่ม หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวังหยุด ท่าต่อไป ดีดส้นเท้า เตรียมทำ ห้ายก
ห้ายก
เริ่ม สองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองระวังหยุด เอาละครับต่อไปจะเป็นท่าสุดท้ายของการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่โดยจะเป็นท่ากระโดดตบโดยจะเป็นการเคลื่อนไหวทั้งส่วนล่างและส่วนบนของร่างกายจะเป็นการเคลื่อนไหวทั้งสองส่วนของร่างกายไปพร้อมๆกันครับไปดูกันเลยครับ ท่าต่อไปกระโดดตบแยกเท้าหลังมือชนกัน สิบยก เตรียมทำ เริ่ม หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองวางหยุด เอาละครับเมื่อสักครู่ทุกคนก็ได้ดูการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ไปแล้วต่อไปเราไปจะไปทำการยืดเหยียดเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่กันโดยจะมีท่าแบบไหนบ้างไปดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ โดยเราจะเริ่มจากสิ่งที่เบาๆก่อน นั่นก็คือการเดิน โดยเราจะทำการเดินทั้งหมดสองรอบนะครับ ไปดูกันเลยครับ กำลังหัน เริ่ม กำลังหัน เอาละครับท่าต่อไปเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นนั่นคือการวิ่งจ็อกครับ ไปดูกันเลยครับ กำลังหัน วิ่ง กำลังหัน และต่อไปท่าของเราก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือจะเป็นการวิ่งจ็อกและมีการออกกำลังกายในส่วนบนไปด้วยหรือการยืดในส่วนบนไปพร้อมกับส่วนล่างนั่นเองครับจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ ท่าต่อไปจะเป็นการวิ่งจ็อกพร้อมกับ หมุนแขนนะครับ กำลังหัน เริ่ม กลับหลังหัน ท่าต่อไปเตะเท้าไปด้านหน้า กลับหลังหัน เริ่ม กลับหลังหัน ท่าต่อไป ยกเท้าไปด้านหลัง กลับหลังหัน เริ่ม กลับหลังหัน ท่าต่อไป ยกเข่าสูง กลับหลังหัน เริ่ม กลับหลังหัน เอาละครับ แล้วเราก็มาถึงการยืดเหยียดขั้นสุดท้ายกันแล้ว โดยขั้นนี้จะเป็นการยืดเหยียดแบบที่ต้องใช้พละกำลังเยอะมาก โดยจะเป็นการ speed ในระยะสั้น โดยกลุ่มของเราก็ได้ยกมาสองท่ากันนะครับ จะเป็นท่าอะไรและจะเป็นยังไง จะต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ พร้อม เริ่ม ไป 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 ท่าที่สองพร้อม เริ่ม อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยครับ เอาละครับ นี่ก็คือท่าทางทั้งหมดของ Dynamic Stretching ที่กลุ่มของเรายกตัวอย่างมา โดยมีท่าดังต่อไปนี้ที่ได้ทำไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมนะครับ สามารถนำไปใช้ได้อย่างจริง แล้วก็เกิดประโยชน์กับคนที่ทำตามนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายพระราดอนอุตมะ รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งเก้า รับหน้าที่เป็นผู้นำเขียนบทและแสดงครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Rapeepong Khongburee รหัสนักศึกษา ศูนย์สองสี่ ได้รับหน้าที่นักแสดงและคนตัดต่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจจันเสน รหัส ศูนย์ศูนย์หก รับหน้าที่แสดงครับ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนาคำนัน รหัสนักศึกษา ศูนย์สองหนึ่ง ได้รับหน้าที่นักแสดงครับ
สวัสดีครับผมนายนราธิปทรงงามครับรหัสนักศึกษา ศูนย์สองห้า ได้รับหน้าที่การแสดงครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิบกรชัยรักษ์รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งหนึ่ง รับหน้าที่ถ่ายภาพ